สวัสดีค่ะน้ำมนต์ สวัสดีค่ะคาบเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะผู้การสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ นอนเพิ่งตื่นเหรอคะ
หนูไม่ได้นอน
<laughs> แล้วหนูไม่ง่วงเหรอคะ
ไม่
อ่าทีนี้พร้อมหรือยังเอ่ย
หนูยังเขียนไม่เสร็จ
<laughs> หนูยังเขียนไม่เสร็จ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อน น้ำมนต์เก่งจังเลย น้ำมนต์เสร็จแล้วค่ะ ใครวาดภาพให้คะ มีใครวาดภาพให้เอ่ย ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หรือยัง เอ๊ะ เอ๊ะ มีใครมาด้วยนะรายงานตัวหน่อยค่ะ หนูชื่ออะไรคะ มีน้องมาด้วยเหรอคะ เหรอคะ <laughs> อาเรียนด้วยกันได้ค่ะ เนื้อหาเดียวกันค่ะ จุดประสงค์เดียวกัน ฟังด้วยได้นะคะ อ่ะพร้อมหรือยังเอ่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ใครมา น้ำมนต์ใครมา น้องเพชร สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายครับ สวัสดีครับ โอเค เรียนวิชาภาษาอังกฤษ ก่อนอื่นนะ ทีนี้เราก่อนเริ่มเนื้อหาเรามาทบทวนคำศัพท์ง่ายๆกันก่อน มาดูคำศัพท์ของคุณครู ครูยิปสลับกล้องก่อนนะ คำศัพท์มาให้ดูด้วย เป็นคำว่าอะไรเดี๋ยวคอยดูนะ ชัดไหมเอ่ย ชัดไหมคะ โอเค คำศัพท์คำนี้คือคำว่า
ไข่
ไข่ ไข่แปลว่า ว่าว ว่าวอยู่บนฟ้าใช่ไหมคะ คำต่อไป แอนนาครูยิดเอาออกก่อนนะ คำว่าอะไรนะ เต้นเต้นคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ fish เด็กๆตั้งกล้องหรือเอียงข้างคะ ตั้งกล้องแบบนี้ใช่ไหม โอเค ตั้งกล้อง fish แปลว่าปลา มาดูคำศัพท์ต่อไป ทันเทนใครเอ่ย
แบบนั้นก็ถูก
Girl Girl แปลว่าเด็กผู้หญิง สวัสดีรอบบ่ายนะคะเอวา ทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนเรียนค่ะ มาดูครูยึดมีคำศัพท์คำว่าอะไรต่อทันแทนชวบยังไม่มีภาพ ภาพอะไรนะ เอ๊ะ เห็นแค่นี้เอง อะไรนะ Egg <laughs> Egg Egg แปลว่าไข่ ทบทวนกันอีกคำ คำว่าอะไรคะ มาดูหน่อย มาดูหน่อยชวบใครเอ่ย Boy Boy เด็กผู้ชาย B O Y boy แปลว่าเด็กผู้ชาย มาดูคำต่อไป คำว่าอะไรนะ
มาม่า
ชวบคำว่าอะไรคะ Pin P I N pin แปลว่าเข็มหมุด
เข็มหมู
เข็มหมุดมีหลายแบบนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเหมือนในภาพก็ได้ พิน แปลว่าเข็มหมุด เด็กๆเห็นไหมตัวอะไรต่อ เทนอะไรเอ่ย Bell B E double L bell ออกเสียงว่า bell แปลว่าระฆัง อีกสักคำนะคะ คำศัพท์ แอบเห็นแล้ว ภาพอะไร ภาพอะไรชวบ Rubber เก่งมากค่ะ Rubber แปลว่ายางลบหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า eraser นะคะ eraser แปลว่ายางลบเหมือนกัน คำนี้ของคุณครู rubber แปลว่ายางลบ สะกดมีตัวอะไรบ้างคะ R U B B E R rubber rubber เก่งมาก rubber แปลว่ายางลบ ทีนี้เข้าเนื้อหากันเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา ไหนขอดูมือหน่อยใครที่เตรียมสมุดไว้เรียบร้อยแล้วเอ่ย เก่งมากเลยยอดเยี่ยมค่ะ เอาไปอีกคนละสามดาวเลยนะคะ เขียนไว้ตรงปกสมุดตัวเองเลย ทีนี้เด็กๆมาดูคำศัพท์ที่เราอ่านไปเมื่อกี้ วันนี้เราจะมาเชื่อมประโยคด้วยคำว่า is on คือคำที่อยู่ข้างบน เรามาดูซิว่าตามภาพที่คุณครูเตรียมให้ เด็กๆดูภาพเป็นตัวอย่างนะคะ อ่า เด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าอะไรอยู่ข้างบนพัดลม
เข็มหมุด
เข็มหมุด คำศัพท์ที่เราอ่านไปเมื่อกี้มีคำว่าอะไรคะ เข็มหมุด ตัวอะไรบ้างเอ่ย เข็มหมุดภาษาอังกฤษ มีตัว P I
ไอ
N pin แปลว่าเข็มหมุด
แปลว่าเข็มหมุด
เข็มหมุดนะคะ เด็กๆจะเอามาแต่งประโยคเติมลงตรงนี้ ในสมุดหนูที่เขียนโจทย์ไว้ P I N pin แปลว่าเข็มหมุด ได้แต่งประโยคใหม่ได้ว่า the pin is on the fan แปลว่าเข็มหมุด เข็มหมุดนี่อยู่ข้างบนพัดลม ตรงตามรูปภาพไหมคะ เติมหรือยังเอ่ย
เติมแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ มาดูต่อไป ภาพต่อไป ข้อที่สองดูซิว่าอะไรอยู่ข้างบน ข้างบนคือคำว่า on ใช้คำว่า on เชื่อมประโยคนะคะ is on แปลว่าข้างบน เด็กๆเห็นไหมเอ่ย กระทะ แล้วก็อะไรอยู่บนกระทะคะ
ไข่ดาวไข่ดาว
ไข่ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
ภาษาอังกฤษว่าไง
Egg เก่งมาก ท่องไปแล้วเมื่อกี้ egg แปลว่าไข่ เอาคำศัพท์คำนี้ค่ะ ที่เด็กๆเขียนไว้ มาเติมลงในช่องที่ว่างอยู่
เสร็จหมดแล้ว
ทบทวนด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะ คุณครูแต่งประโยคใหม่ได้ว่า The egg is on the pan ทำไมคุณครูถึงอ่านว่า the ทำไมคุณครูไม่อ่านว่า the เพราะว่าคำว่า egg ปกติต้องเป็น an egg e
ก็ลูก
คือสระในภาษาอังกฤษ เราขึ้นต้นคำว่า the เปลี่ยนให้ออกเสียงเป็นคำว่า the โอเคไหมคะ A E I O U เป็นสระในภาษาอังกฤษ ถ้ามีคำว่า the อยู่ข้างหน้า เปลี่ยนชื่อให้อ่านว่า the โอเค ข้อนี้อ่านว่า the egg is on the pan หรือเด็กๆอ่านว่า the ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ตามสำเนียงแล้วเราต้องอ่านว่า the egg แปลว่าไข่ อยู่ข้างบนกระทะ The egg is on the pan โอเคไหมคะ มาดูคำต่อไปข้อที่สามชเวบมีอะไรอยู่บนเก้าอี้ อะไรคะ เอ๊ะปลาภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ Fish
ผิด
F I S H อ่านว่า fish มี fish อยู่ข้างบน chair chair แปลว่าเก้าอี้ เด็กๆนำคำศัพท์เมื่อกี้เติมลงในช่องว่างในสมุดค่ะ F I S H ได้ประโยคว่า The fish is on the chair แปลว่าปลาอยู่ข้างบนเก้าอี้ ง่ายไหมทีนี้คะเด็กๆจำได้แม่นหรือยังว่าคำว่า on แปลว่าอะไร on แปลว่าข้างบนเก่งมากค่ะ ประโยคข้อนี้ทวนอีกรอบนะคะ The fish is on the chair แปลว่าปลาอยู่ข้างบนเก้าอี้ ไปดูข้อต่อไปค่ะชวบเด็กๆสังเกตดูภาพ มีอะไรอยู่ด้านบนคะ
เออเออว้าว
ว้าว ภาษาอังกฤษว่ายังไง ไข่ อะไข่แปลว่าว้าว ไข่มีตัวอะไรบ้าง คำศัพท์เมื่อกี้เราท่อง K I T E ไข่แปลว่าว้าว ทีนี้นำคำศัพท์เมื่อกี้เติมลงในช่องว่างที่สมุดนะคะ ทีนี้ครูอีทก็ได้ประโยคว่า The kite is on the tree แปลว่าว่าวอยู่ข้างบนต้นไม้ ทบทวนอีกรอบนะคะ The kite is on the tree ว่าวอยู่ข้างบนต้นไม้ ไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ใครเติมแล้วทบทวนงานตัวเองในสมุดด้วยนะคะ เอ๊ะ ภาพที่เด็กๆวาดไว้ ภาพนี้คือใครคะ boy หรือ man คะ Baby ครูอีทให้แทนด้วยคำว่า boy boy คือเด็กผู้ชาย B O Y boy เด็กผู้ชาย นำคำศัพท์เมื่อกี้เติมลงในช่องว่างที่โบเบอยู่นะคะ B O Y boy แต่งประโยคข้อนี้ได้ว่า The boy is on the table เด็กผู้ชายอยู่ข้างบนโต๊ะ table แปลว่าโต๊ะ ทบทวนประโยคใหม่นะคะ The boy is on the table แปลว่าเด็กผู้ชายอยู่ข้างบนโต๊ะ นำคำศัพท์คำว่า boy มาเติมนะคะ แทนแทน ภาพคุณครูใครเอ่ยนั่งอยู่บน a bench a bench แปลว่า ม้านั่งยาวแบบนี้นะคะ ม้านั่งยาวเราเรียกว่า a bench ทีนี้ girl ใช่ไหมคะ girl มีคำว่า G I R L girl แปลว่าเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงนำคำว่า girl มาเติมลงในช่องว่างค่ะ G I R L girl คุณครูก็แต่งประโยคได้ว่า The girl is on the bench เวลาออกเสียง C H เด็กๆต้องลงท้ายทำปากจูๆนะคะ bench ออกเสียงฉุลงท้ายด้วยนะคะ The girl is on the bench เด็กผู้หญิงอยู่บนม้านั่งยาว แบบนี้ไม่ใช่ table นะคะ แบบนี้เรียกว่า bench เป็นม้านั่งยาวนะคะ ทบทวนประโยคอีกรอบค่ะ The girl is on the bench เด็กผู้หญิงอยู่ข้างบนม้านั่งยาว ข้อไหนแล้วคะ
อยาก
ข้อหก ข้อต่อไปคือข้ออะไรคะ หกแล้วก็
ค่ะ
เจ็ดค่ะ หกแล้วก็เจ็ด เอ๊ะ ข้างบนหัวใครเอ่ย
สิงโต
สิงโต lion lion แปลว่าสิงโต อะไรอยู่ข้างบนสิงโตคะ
Rubber Rubber
Rubber สะกดหน่อยค่ะ มีตัวอะไรบ้างเอ่ย R U B B
บี
E
อี
R rubber rubber
รับ
แปลว่ายางลบ นำคำว่ายางลบมาเติมคำศัพท์ให้ถูกต้องค่ะ แต่งประโยคกันค่ะ R U B B E R rubber ประโยคข้อนี้ได้ประโยคว่า The rubber is on the lion. The rubber is on the lion. แปลว่ายางลบอยู่ข้างบนสิงโต ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่แปด เอ้ยแปด อะไรอยู่ด้านบนคะ is on อะไรเอ่ยอยู่ข้างบน ระฆังภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ
บิว คิว
Bell ออกเสียงให้ถูกนะคะ Bell B E double L bell ระฆัง เติมคำศัพท์ที่โบเบอยู่ เอาคำศัพท์ไปเติมค่ะ ได้ประโยคว่า The bell is on the door. ถ้าเด็กๆอ่านไม่ทันบอกคุณครูทวนใหม่ได้นะคะ The bell is on the door. แปลว่าระฆังอยู่ด้านบนประตู อีกรอบนะคะ
โบ
The bell is on the door. ระฆังอยู่ข้างบนประตู
ทู
เป็นยังไงบ้าง ไหนใครเติมประโยค is on โดยนำคำศัพท์มาเติมได้ถูกต้องหมดเลย เก่งมากเลยค่ะ เมื่อกี้ใครเติมได้ถูกต้องหมด คุณครูบวกให้อีกสองดาว จากสามบวกสองเป็นห้าดาว เขียนไว้บนกระดาษสมุดตัวเองด้วยนะคะ โอเค สำหรับภาษาอังกฤษวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในวันพรุ่งนี้ คุณครูจะมาในวิชาหลัก สาม วิชาคือคณิต ไทย แล้วก็อังกฤษ ให้เด็กๆเตรียมวิดีโอคอลพร้อมกันทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ